ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เชลซีลุ้นแชมป์กลุ่มจัดเมาท์และซีเยกปั้นทัพบุกรังเซนิตยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สโบโรบอทคำนวณสถิติบอลด้วยระบบ AI แม่นยำปลอดภัย ไม่ต้องนั่งเฝ้า แอดไลน์ได้ที่ @sborobot หรือศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ สิงห์บลูผ่านเข้าไปเล่นในรอบน็อกเอาท์แล้ว แต่เกมนัดสุดท้ายเพียงแค่แย่งตำแหน่งแชมป์ของกลุ่ม H เท่านั้น โทมัส ทูเคิลพร้อมจัดทัพผสมแดนกลาง อย่างให้เมสันเมาท์และฮาคิมซีเยกปั้นแดนกลางในเกมบุกไปเยือนเจ้าบ้านเซนิตที่คว้าตัวไปเล่นยูโรปาลีกแล้ว ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม H นัดสุดท้าย บีอินสปอร์ต 1 ยิงสดเวลา 0:45 น.ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลุ่ม S นัดสุดท้ายเซนิตปะทะเชลซี สนามเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กสเตเดียม สภาพทีมโดยทั่วไป เซนิต เซอร์เก้เซมักเทรนเนอร์เซนิตพาทีมเสมอมาโม่ 1-1 ในนัด 5 ก่อนเสมอรอสตอฟ 2-2 ในเกมลีกล่าสุดทำให้ไม่แพ้มา 5 เกมแล้ว ความพร้อมเกมนี้เซมักจะชวดใช้งานดามิทรีซิสเตียคอฟที่ติดโทษแบนหลังโดนไล่ออกในเกมเสมอเมาโมรวมไปถึงสตานิสลาฟคริสยุกที่บาดเจ็บ ขณะที่คุ้มกำลังหลักรายอื่นไม่ว่าจะเป็นเดยันลอฟเฟรนกองหลังกัปตันทีม ยาโรสลาฟ ราคิสกี้ เวนเดลส์ วิลมาบาริออส และเคลาดินโยต่างพร้อมบู๊ตามปกติ เชลซี โทมัส ทูเคิลเทรนเนอร์เชลซีพาทีมถล่มยูเวนตุสขาดลอย 4-0 ในนัด 5 พร้อมเข้ารอบเรียบร้อย ก่อนแพ้เวสต์แฮม 2-3 ในเกมลีกล่าสุด เป็นการแพ้นัดแรกในรอบ 13 เกม สภาพทีมเกมนี้ทูเคิลต้องลุ้นความฟิตของมาร์กอส อลอนโซ ไค ฮาแวร์ตซ์และจอร์จินโญ่ที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนมาจากเกมล่าสุด แต่ในรายของเทฟโวเชโลบา เอ็นโกโลกองเต้ เบนชิเวล และมัตเตโอโควาซิชที่เลี่ยงอยู่ก่อนแล้วยังชวดเหมือนเดิม การจัดทัพก็เชื่อว่าน่าจะปรับให้พวกตัวสำรองหลายรายอย่างเกป้า อาริซาบาลากา เซซ่า อัสปริกตา ซาอูล ยีเกส คัลลัม ฮัตสัน โอดอย และโรเมลู ลูกากู ได้สลับมาออกสตาร์ทบ้าง นักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม เซนิต 5-4-1 มิคาอิล เคอร์ซาคอฟ วายาเชสลาฟ คาราเวเยฟส์ เดยัน ลอฟเรน ยาโลสลาฟ ราคิสกี้ ดักลาส ซานโตส ดานิล ครูโกวอย มัลคอม ดาเลอร์ คูซาเยฟ วิลมาบาริออส เคลาดินโย เซอร์ดา อัสมูน เทรนเนอร์ เซอร์เก้ เซมัก เชลซี 3-4-2-1 เกป้า อาริซาบาลากา เซซ่า อัสปริกตา อันเดส คริสเตนเซน อันโตนิโอ รูดิเกอร์ ริช เจมส์ ซาอุน ยีเกส รูเบน ลอฟตัสชีค คัลลัม ฮัตสัน โอดอย เมสัน เมาท์ ฮาคิม ซีเยก โรเมลู ลูกากู เทรนเนอร์ โธมัส ทูเคิล ผู้ตัดสินเซอร์ดาโกซูบุยุกจากฮอลแลนด์ ทูเคิลเผย 5 แข้งพลาดเกมเยือนเซนิตอัปเดตสถานการณ์โควาซิช โธมัส ทูเคิลยืนยันเชลซีจะหมดสิทธิ์ใช้งาน 5 แข้งในศึกแชมเปี้ยนลีกคืนวันพุธที่ทีมจะออกไปเยือนเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก สิงห์บลูจะเดินทางไปยังประเทศรัสเซียในช่วงบ่ายของวันอังคารนี้ตามเวลาท้องถิ่นที่ประเทศอังกฤษเพื่อทำศึกแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายโดยทีมมีลุ้นจบด้วยการเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม ล่าสุดทูเคิลคอนเฟิร์มว่าจอร์จินโญ่จะพลาดลงเล่นในเกมวันพรุ่งนี้เนื่องจากบาดเจ็บบริเวณแผ่นหลังเช่นเดียวกับเอ็นโกโลกองเต้เทปโปชโลวาและเบน ชิลเวลล์ที่ยังคงไม่มีชื่อในทีมขณะที่มัตเตโอโควาซิชมีผลการทดสอบหาเชื้อโควิด -19 ออกมาเป็นบวกทำให้ต้องอยู่ในช่วงการกักตัว พรุ่งนี้เราชวดใช้งานนักเตะอยู่จำนวนหนึ่งทูเคิลกล่าวในช่วงแถลงข่าวก่อนเกม เบน ชิลเวลล์ไม่มีชื่อเอ็นโกโลก็ด้วยเทปโวชโลบาก็ด้วยเช่นกันมัตเตโอโควาซิชก็พลาดรวมถึงจอร์จินโญ่อีกหนึ่งคนเรายังไม่ได้ตัดสินใจใดๆทั้งหมดเพราะเราเพิ่งเสร็จสิ้นการซ้อมมื้อสุดท้ายก่อนจะเดินทางแต่เราอาจมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเพราะเราต้องคิดถึงเกมกับลีดในวันเสาร์นี้ด้วย กุนซือวัย 48 ปีกล่าวถึงสาเหตุที่โควาซิชและจอร์จินโญ่ไม่ได้ลงซ้อมร่วมกับทีมโดยโควาที่อยู่ในระหว่างการฟื้นฟูอาการเจ็บเกิดติดเชื้อโควิด -19 ขณะที่กองกลางอิตาเลียนเจ็บบริเวณหลังจากเกมพ่ายเวสต์แฮมเมื่อวันเสาร์ เรามีข่าวร้ายสำหรับโควากุนซือชาวเยอรมันเสริมเมื่อวานมาเตโอเข้ามาซ้อมพร้อมรอยยิ้มบนใบหน้าซึ่งมันเป็นเรื่องน่ายินดีที่ได้เขากลับมา โชคร้ายที่เราเจอปัญหาเพิ่มกับเขาเพราะผลการทดสอบโคโรนาไวรัสออกมาเป็นบวกในวันนี้และตอนนี้เขากำลังแยกไปกักตัว จอร์จินโญ่ต้องพักเพราะเจ็บหลังซึ่งเขาลงเล่นด้วยอาการดังกล่าวในเกมกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเขาลงเล่นทั้งแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศยูโรแล้วก็ซุปเปอร์คัพดังนั้นเราคาดหวังว่าจะต้องมีช่วงที่เขามีปัญหากับการทำงานที่หนักเกินไป เราเจอกับเรื่องสาหัสจากอาการบาดเจ็บและโปรแกรมแข่งขันเพราะว่าอาการบาดเจ็บของเราในบางตำแหน่งอย่างเช่นมิดฟิลด์ตัวกลางตอนที่เรามีปัญหาเกมวันพรุ่งนี้ไม่ใช่ปัญหามันเป็นเกมที่จะมาถึงในวันเสาร์นี้มากกว่า เราต้องแข่งตั้งแต่หัววันในเกมกับเวสต์แฮมแล้วก็เตะตอนค่ำกับเซนิตเรามีวันพักแล้วก็มีการซ้อมที่ดีในวันนี้ปัญหาคือแมตช์หน้าในวันเสาร์เพราะเราจะเสียเวลาในการหลับนอนต้องกลับมาตั้งแต่เช้าตรู่ของวันพฤหัสบดีจากนั้นเผชิญหน้ากับทีมที่เล่นอย่างเข้มข้นอย่างลีดซึ่งเตรียมตัวเต็มที่สำหรับนัดนี้ การผจญภัยของเชลซีในดินแดนหมีขาว เชลซีมีโอกาสรักษาสถิติสมบูรณ์แบบยามบุกเยือนสโมสรจากประเทศรัสเซียในแชมเปี้ยนลีกสำหรับการแข่งขันกับเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กในนัดสุดท้ายของกลุ่ม H เดอะบลูต้องการชัยชนะเพื่อการันตีการจบแชมป์กลุ่มแต่เราสามารถพกความมั่นใจได้บ้างจากทริปการเยือนรัสเซียนัดที่ผ่านๆมาของรายการนี้ซึ่งผลลัพธ์ออกมาด้วยการเก็บชัยแบบคลีนชีต CSKA มอสโกพฤศจิกายน 2004 หลังพลาดลงสนามช่วง 2 เดือนแรกของฤดูกาล 2004-2005 เพราะอาการบาดเจ็บที่เท้าอาเยน ร็อบเบนชดใช้ช่วงเวลาที่หายไปด้วยประตูแรกอันยอดเยี่ยมกับเชลซีในการลงเดบิวต์แชมเปี้ยนลีกให้กับ เดอะบลูในเกมกับ CSKA มอสโก ปีกชาวดัตช์เบิกร่องประตูแรกในนาทีที่ 24 ณ สนามโคโลโมทีฟสเตเดียม โดยเป็นจังหวะทำชิ่ง 1-2 กับเดมินดัฟ แล้วพาบอลผ่านกองหลังเจ้าบ้าน ก่อนยิงตุงตะข่ายจากเสาใกล้ CSKA พลาดโอกาสการตีเสมอในช่วงต้นครึ่งหลัง เมื่อวากเนอร์เลิฟกดจุดโทษข้ามคานทำให้เชลซีเก็บชัยเป็นนัดที่ 4 ติดต่อกันในรอบแบ่งกลุ่ม โดยการเอาชนะ 1-0 ก่อนตีตัวเข้ารอบน็อกเอาท์ขณะที่ยังเหลืออีก 2 นัดในมือ สปาร์ตักมอสโกตุลาคม 2010 ยูริเซอร์คอฟอยู่ในทีม CSKA ที่เผชิญหน้ากับเชลซีเมื่อปี 2004 แต่เขาลงเล่นให้กับสิงห์บลูยามพวกเราบุกเยือนสปาร์ตักมอสโกที่สนามลุสนิกีสเตเดียมในซีซั่น 2010-2011 ฟูลแบ็กรายนี้ฉลองการกลับมาเล่นฟุตบอลในประเทศบ้านเกิดด้วยการทำประตูแรกในนาทีที่ 24 โดยเป็นจังหวะเก็บตกลูกโหม่งแถวกรอบเขตโทษของคู่แข่ง และตะบันวอลเล่ด้วยเท้าซ้ายตุงตะข่าย นิโคลา อาเนลกามายิงประตูที่ 2 ของพวกเราก่อนช่วงพักครึ่งในจังหวะการตะลุยเดี่ยว หลังรับบอลจากไมเคิลเอเซียงบริเวณกรอบเขตโทษ ก่อนพลิกหนีกองหลังสปาตักและปั่นด้วยเท้าขวาเข้าเสาไกลทำให้เชลซีเอาชนะ 2-0 คลาสโนดาตุลาคม 2020 หลังเสมอกับเซบีย่าแบบไร้สกอร์ในเกมนัดเปิดสนามเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เชลซีคิกออฟเส้นทางความสำเร็จในแชมเปี้ยนลีกด้วยผลงานสุดแกร่งจากการแข่งขันกับคลาสโนดาทางตอนใต้ของประเทศรัสเซีย จอร์จินโญ่ยิงจุดโทษช่วงต้นเกมไปชนเสา แต่คาลัมฮัสสันโอดอยมายิงให้พวกเราขึ้นนำในนาทีที่ 37 เกมครึ่งหลังคลาสโนดามีจังหวะยิงชนคานแต่เดอะบลูมากดอีก 3 ลูกทิ้งห่างในช่วง 15 นาทีสุดท้าย โดยเป็นติโม แวร์เนอร์ที่ซัดจุดโทษลูกที่ 2 ของเกมแบบไร้ปัญหา ก่อนที่ฮาคิมซีเยกและคริสเตียนพูลิซิชจะช่วยกันยิงอีกคนละประตูทำให้ทีมเอาชนะไป 4-0 หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกด